สวัสดีนะครับ เปิดตัว Secret ของแท้ เปิดข้อความโฟมให้กำลังใจเจมส์แฟนๆถึงกับสุดขลัง หลังจากที่พระเอกหนุ่มเจมส์จิรายุได้เปิดใจถึงโมเมนต์ของแฟนสาวนอกวงการโฟมเบญจมาศแต่งงาน ล่าสุดก็มีการเปิดเผยถึงวิธีการให้กำลังใจของโฟมที่ทำเอาเจมส์จิถึงกับยิ้มไม่หุบ โฟมได้เล่าว่าเมื่อเจมส์รู้สึกเหนื่อยหรือท้อแท้เธอมักจะให้กำลังใจด้วยคำพูดตรงๆ เช่นทำไปเถอะคนอื่นเขาเหนื่อยเหมือนกัน เขายังไม่ได้เงินเท่าเรา หรือ เดินดีๆ อย่าทำตาง่วง ซึ่งคำพูดเหล่านี้แสดงถึง ความห่วงใยในสไตล์ของเธอ หลายคนได้ฟังแล้วต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าโฟมนี่แหละตัว Secret ของแท้ ขอขอบคุณข้อมูลที่นี่ .com และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ